Monday.
เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อนักศึกษาสาวชื่อ น้ำตาล ได้พบกับต้น นักศึกษาหนุ่มที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่2น้ำตาลเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ และต้นเป็นคนใจดีที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น น้ำตาลรู้สึกประทับใจในตัวต้นตั้งแต่แรกเห็น แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกของเธอต้นก็รู้สึกเหมือนกัน เขาเริ่มสังเกตเห็นน้ำตาลและชอบที่จะใช้เวลาร่วมกับเธอ เมื่อเวลาผ่านไปน้ำตาลและต้นเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน พวกเขาชอบที่จะใช้เวลาร่วมกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน น้ำตาลรู้สึกว่าเธอได้พบกับคนพิเศษในชีวิต ต้นก็รู้สึกเหมือนกันเขาเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อน้ำตาลและอยากจะบอกเธอ แต่เขาก็กลัวว่าน้ำตาลจะไม่รู้สึกเหมือนกัน วันหนึ่งต้นตัดสินใจที่จะบอกความรู้สึกของเขากับน้ำตาล เขาพาน้ำตาลไปเดินเล่นที่สวนในมหาวิทยาลัยและบอกเธอว่าเขาชอบเธอ น้ำตาลรู้สึกประหลาดใจแต่ก็รู้สึกดีใจที่ต้นชอบเธอ น้ำตาลบอกต้นว่าเธอชอบเขาด้วย และพวกเขาก็เริ่มคบกันอย่างเป็นทางการ ต้นและน้ำตาลใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เรื่องราวความรักของต้นและน้ำตาลเป็นเรื่องราวที่น่ารักและอบอุ่น พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักและความสัมพันธ์ที่ดีสามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อเรามีความรู้สึกดีๆ ต่อกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน